สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
และการโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ก็เป็นปรีวิว แต่ว่าไม่ใช่บอลลีกนะ
ใช่
ไม่ใช่
สุดสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราคุ้นชินเนี่ยนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีก
ใช่
นะครับ วันนี้เนี่ยเป็น เอฟ เอ ครับอ่ารอบที่
อืม
สาม ก็จัดโปรแกรมแบบงงๆเหมือนกันแต่ว่าก็มีคู่ใหญ่ๆนะเตะกันครบหมดเลย
ครับ
อืม
นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาปรีวิวความพร้อมกันนะครับ ของบรรดาพวกกลุ่มทีมใหญ่ Big Six เลย
ครับ
นะ แล้วก็มีคู่บิ๊กแมตช์นะ เป็นการรีแมตช์นะแมนซิตี้นะครับกับเชลซีด้วย
การชื่อทีมเข้ารอบเลยได้ไหม
เฮ้ยใจเย็นๆ
เฮ้ยไม่แน่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ว่าขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนี้
เย กลับมาแล
่กลับมาแล้วนะค้รับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
ว
มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ขวดนี้ครับคิดถึงจังเลย
น
อืม ขี่อคำว่า เอฟ เอ
เอฟ เอ ครับนะฮะสัปดาห์นี้ครับผม
สุดยอดครับแล้วก็อย่าลืม K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ แล้วก็มีแอป K Plus ให้ดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้ด้วยครับ
ครับ
ครับผมโอเคมาไล่เรียงกันไปทีละทีมนะครับซึ่งทีมที่จะลงเตะตั้งแต่คืนวันศุกร์คืนนี้เลยก็คือทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตะตีสามก็เป็นการเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันช่วงนี้แฟนผีจะเป็นแพนด้านิดนึงเพราะว่าเตะตีสามแทบทุกนัด
อืม
นะฮะอ่ะแมนยูของเอริกเทนฮากนะครับผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะนัดล่าสุดก็เพิ่งถล่มบอร์นมัธมา สามศูนย์ แล้วก็รั้งอันดับสี่ในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับอยู่ในฟอร์มที่กำลังเป็นขาขึ้นนักเตะหลายๆคนก็กำลังฟอร์มดีนะฮะ
อืม
สภาพทีมครับข่าวดีคืออันโตนี่กลับมาสภาพร่างกายเต็มร้อยแล้วนะครับหลังจากที่นัดล่าสุดไม่ได้ลงสนามแต่ว่าก็มีภาพซ้อมมาแล้วซ้อมกับเพื่อนๆได้ตามปกติก็รอเช็คฟิตของมักซิยาวนะครับที่เทนฮากก็บอกว่าก็น่าจะมีชื่อในเกมนี้เหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีสองคนหลักๆก็คือเจดอนซานโชที่ยังได้แค่ฟื้นฟูร่างกาย
อืม
แยกเดี่ยวไปก่อนเกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจ
ครับ
และก็เรื่องของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับเจ็บเข่าหนักจากนัดล่าสุดน่าจะต้องพักยาว
อืม
ดูจากอาการแล้วนะครับฝั่งเอเวอร์ตันครับของแฟรงค์แลมพาร์ดผลงานสวนทางกันย่ำแย่เลยทีเดียวนัดล่าสุดในลีกก็แพ้ไบรตันคาบ้านไปหนึ่งต่อสี่หล่นไปอยู่โซนตกชั้นเรียบร้อยนะครับก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่เทนเอ่อที่แลมพาร์ดจะโดนเด้งในช่วงนี้
อืม
สภาพทีมก็ตัวเจ็บเยอะด้วยนะครับคนที่ลงมาได้แน่ๆเนี่ยจะเป็นนาธานแพทเทอร์สันเจมส์การ์เนอร์เจ็บหลังนะครับไมเคิลคีนกองหลังตัวเก่งแอนดรอสทาวเซนที่ก็เพิ่งจะเคยมายิงแมนยูมาเหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับแล้วก็มีต้องรอเช็คฟิตโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับเจ็บกล้ามเนื้อรวมไปถึงแอนโทนีกอร์ดอนก็ต้องรอเช็คฟิตเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งมีอาการป่วยเพิ่งจะกลับมาได้นะครับอ่ะรายชื่อที่คาดของฮูสกอร์ที่ วางออกมาเสร็จตัวจริงของสองฝั่ง
ครับ
ฝั่งแมนยูนะครับเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดเคอาเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าดูบราฟกาก็กลับนิวคาสเซิลไปแล้ว
อืม
ส่วนกองหลังจะมีมาร์ติเนสคู่วารานนะครับถ้าเกิดฟิตทันทั้งคู่ก็อาจจะกลับมาเป็นตัวจริง ส่วนแบ็กซ้ายพักลุคชอส่งมาลาเซียแทนแบ็กขวาเดียโกดาโลจะกลับมายึดตำแหน่งเหมือนกัน
อืม
คู่กลางอาจจะเป็นคาซิเมโร่ที่ top form สุดๆในช่วงนี้ แล้วก็พักเอริเซนส่งเฟรดลงมาแทนนะครับ แนวรุกบรูโน่แฟร์นันส์ด็อกเตอร์แรชกานาโชแล้วก็มักซิยาลส่วนเอเวอร์ตันครับตัวเด่นๆ
อืม
ผมว่าน่าจะต้องจับตามองไปที่เดมารายเกรย์ที่ช่วงนี้ยิงต่อเนื่อง นัดเจอซิตี้ก็ยิงนะครับนัดล่าสุดที่
อืม
ลงเล่นให้กับเอเวอร์ตันก็ยิงมาเหมือนกันเป็นจุดโทษนะครับ
อืม
ครับ
อืมก็อ่ะฟันธงกันหน่อยครับคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ
ครับผม ก็ยังคงยึดมั่นคำเดิมจากในฮาล์ฟไทม์
อืม
นะครับ คุณภาพความมั่นใจต่างๆนะสองทีมนี้สวนทางกันแมนยูดีมากนะครับ เก็บชัยชนะต่อเนื่องแล้วที่สำคัญคือช่วงหลังๆไม่เสียประตูด้วย
ไม่เสียเท่าไหร่
นะเกมรับก็ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็นัดนี้คือต่อให้เป็นทีม rotation นะ คือเรายังไม่รู้เขาอาจจะเอาตัวจริงลงเพราะว่าเดี๋ยวนัดต่อไปอย่างที่บอกเป็นบอลถ้วยต่อ
ลีกครับ
ครับ
ใช่ แต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าจะ rotation จะเป็นนัดนู้นมากกว่า
ใช่
อืมอืม
นะครับ ก็คิดว่าจะมีตัวหลักอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ผมว่าน่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ลงเล่นนะครับ พวกอย่างแรดฟอร์ดนะ
อืม
อย่าง เด เค อาร์ บรูโน่พวกนี้ผมว่าไอ้พวกตัวฟิตๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องร่างกายอ่ะน่าจะได้ลง เอเวอร์ตันปัญหาเยอะมากนะครับ เกมรุกเกมรับตอนนี้แย่หมดเลยนะ ก็เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย
ใช่ครับ
นะแมนยูได้เปรียบนะครับ ก็ให้สกอร์เดิมแล้วกันนะสามหนึ่งเอ่อสามศูนย์
สามหนึ่งสามศูนย์เลย
ไม่สองศูนย์ก็สามศูนย์ประมาณนี้
โอเค
อืม
ครับ
ส่วนผมให้ขาดหน่อย เพราะว่าเอเวอร์ตันความมั่นใจแบบมันไม่เหลือเลยอะตอนนี้กลายเป็นแบบหนีตกชั้นแบบเต็มๆ
อืม
แล้วก็เห็นบ่อนรับพนันถูกกฎหมายให้แฟรงค์ลัมพาร์ดเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะ
อืม
ที่จะโดนไล่ออก ดีไม่ดีถ้านัดนี้แพ้ขึ้นมาอีกเนี่ย อาจจะปลิวเลยก็ได้เหมือนกัน
อืม
บวกกับตัวเจ็บหลายๆคนที่ผมว่าของของเอเวอร์ตันดูจะเสียหายเยอะกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
นะครับผมว่าแมนยูไม่มีปัญหาเข้ารอบได้ ผมให้ยิงเยอะด้วย แต่ว่าอาจจะโดนสักลูกนึงอาจจะโดนแบบ
อืม
บอลถ้วยบางทีอ่าถ้าเกิดสกอร์มันห่างๆ ความละเอียดท้ายเกมอาจจะแบบหลุดสักลูกนึง
อืม
ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถล่ม สี่ ประตูต่อหนึ่ง ต่อให้ผมรักแฟรงค์ลัมพาร์ดขนาดไหน
อืม
แต่คิดว่าน่าจะเซฟไม่ไหว
อืม
<laughs> นะครับก็เห็นด้วยกับที่พี่ๆบอกมา อย่างหนึ่งที่แมนยูผมว่าไว้ใจได้ช่วงหลังคือการเล่นในบ้าน
อืม
แล้วการเจอทีมที่เป็นทีมที่ชื่อชั้นรองเนี่ยช่วงนี้เก็บได้หมดนะครับไม่ได้มีสะดุดง่ายๆเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วเหมือนเทนฮากเริ่มจับจังหวะของทีมตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ
ที่สำคัญคือนักเตะที่ ฟอร์มดีอ่ะมันดีหลายคน
อืม
มันดีพร้อมกันหมดนะครับ เด เค อาร์ กำลังสุดยอดเลยนะครับคาเซมิโร่แบกเกมแดนกลางบรูโน่แฟร์นันส์ยังคงฮอตต่อเนื่องแรชฟอร์ดก็ยังยิงหลายๆเกมติดต่อกันอันนี้เป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้แมนยูเล่นในบ้านแล้วค่อนข้างมีความมั่นใจในการเอาชนะคู่แข่งที่ด้อยกว่าได้ ก็เลยคิดว่าเอเวอร์ตันอาจจะมีอย่างเดมารายเกรย์ นะครับมีพวกอีโวบี้ มีพวกอิซากานาเกที่เคยสร้างปัญหาให้แมนยูได้ในสมัยก่อนแต่ว่าณตอนนี้แมนยูน่าจะผ่านไปได้ครับอาจให้สกอร์น้อยกว่าปีเตอร์โบสสักลูกหนึ่งเป็น สามหนึ่ง
อืม
โอเค
นะครับ
ครับคู่ต่อมาครับไปดูสเปอร์ครับเล่นในบ้านเจอกับพอร์ตสมัธนะวันเสาร์ที่สิบเก้าอ่าวันวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะหรือว่าทุ่มครึ่งนั่นเองนะ
ครับ ใช่
ความพร้อมฝั่งสเปอร์ครับคอนเต้ก็ฟอร์มตกไปนานนัดล่าสุดนี่ก็ถล่มพาเลสได้นะเหมือนกับเป็นการปลดล็อกนะ
อืม
สี่ต่อศูนย์ครับสภาพทีมตัวเจ็บอยู่นะก็ลงไม่ได้เหมือนเดิมครับริชาลีซงเบนตันคูมูร่านะเอ่อแล้วก็คูลูเซฟสกี้ด้วยแล้วก็ยังไม่มีกำหนดคืนสนามด้วย
อืม
ใช่
แต่ละคนนะครับจะได้อิฟบิซูมากลับมาช่วยทีมได้นะก็หลังจากที่เกมนัดก่อนเนี่ยโดนแบนมาว่าติดใบเหลืองนะครับเป็นใบแดงอัตโนมัติใบหนึ่งนะโดนก็พ้นโทษแบนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มาดูฝั่งทีมเยือนครับพอร์ตสมัตกุนซือไซมอนแบสซี่นะไม่ได้ยินชื่อมานานนะครับ <laughs> ก็อยู่ลีกวันตอนนี้อันดับสิบสองของตารางครับผลงานสามนัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะไม่ได้ครับชนะสองแพ้หนึ่งสภาพทีมครับไม่มีโจลาเฟอร์ตี้ไมเคิลเจคอบแล้วก็หลุยส์ทอมสันนะพวกนี้บาดเจ็บหมด
ตะกี้ผมเขียนผิดเป็นเสมอสองแพ้หนึ่ง
อ่ะเสมอสองแพ้หนึ่ง
ครับ
นะครับไม่ชนะนะขออภัยของของพอร์ตสมัตนะครับ
ครับ
อืม
แข่งสามนัดเสมอสองแพ้หนึ่งนะมาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยครับจาก
จ้ะ
WhoScored นะตอนปีใหม่พรีเมียร์ลีกไม่จัด นะ
อืม
<laughs> สุดสัปดาห์ เอฟ เอ ครับจัดให้
เขาปิดพักผ่อน
แล้วจัดไม่ทุกคู่ด้วยนะบอกเลย
เออนะครับฝั่งสเปอร์ครับก็ อาจจะมี rotation นิดหน่อยอันนี้คือตามที่ WhoScored เขาคาดการมานะเป็นฟอสเตอร์ครับลงเฝ้าเสาแนวรับครับเดวิสนะดาวิซอนซานเชสแล้วก็ทากันก้าครับส่วนคู่กลางเนี่ยเป็นฮอยแบกกับชานะแล้วก็วิงแบ็คขวาเป็นเอเมซงโรยาฝั่งซ้ายเซเซยงนะครับแนวรุกมีซงมินแฮร์รี่เคนแล้วก็ไบอันคิว
อืม
ฝั่งพอสมัต
อืม
ไม่รู้จัก
นะโอ้โห
ทานิคลิฟเนี่ยทานิคลิฟผมจำชื่อได้อยู่
เออเคอร์ติสนะ
ไอ้ยประตูกริฟฟิตเนี่ยเอ้ยเคยได้ยินชื่ออยู่
อ่าเคยได้ยินอยู่
อ่า
อืมอืมอืม
นะครับคู่หน้าเคอร์ติสกับบิชอปนี่
แต่ว่าก็มันคือเป็นลีกที่ลงไปอีกสอง
สามสามขั้นอ่ะ
อ่า
อืม
ก็ค่อนข้างห่างแล้วตอนนี้พอสมัตนะฮะ
ครับอ่ะผมก่อนเลยไม่น่ามีปัญหา
อือฮึ
นะครับต่อให้แย่ขนาดไหนแต่สเปอร์ก็ควรจะเก็บชัยชนะได้นะก็คู่แข่งค่อนข้างที่จะห่างพอสมควรนะก็ให้สเปอร์แบบนิ่มๆแล้วกัน สองศูนย์
จ้ะ
ผมว่าสเปอร์จัดเต็ม
อืม
นะครับ เพราะว่าสองเหตุผลอย่างแรกสเปอร์ไม่ต้องไปกังวลเรื่องฟุตบอลลีกครับ เพราะว่าแก๊งลอนดอนอย่างที่ทราบดีปลิวกันไปหมดแล้วลีกครับนะฮะ เพราะฉะนั้นจบนัดนี้นัดต่อไปคือเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้เจอกับอาร์เซนอลแต่เตะสัปดาห์หน้าเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนัดนี้ก็คงจะจัดตัวจริงเต็มพิกัดไปก่อน อันนี้คือเหตุผลแรก เหตุผลข้อที่สองที่ผมว่าสเปอร์น่าจะเน้นเพราะว่า บอลถ้วยว่าคอนเต้ต้องเอา เพราะว่าตอนนี้สเปอร์เนี่ยโดนตั้งข้อครหาว่ามันไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ลีกคัพปี สองพันแปด อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกบอลถ้วยแบบนี้ผมว่าคอนเต้น่าจะเน้นน่าจะต้องเก็บหน่อย
ครับ
นะครับ เพราะว่าในลีกเนี่ยตอนนี้คือมันลุ้นแชมป์แทบไม่ได้บอลยุโรปก็ยากนิดนึง
อืม
ผมว่าอันนี้ถ้ามันมีโอกาสผมว่าคอนเต้เน้นคิดว่าน่าจะอัดผู้เล่นตัวจริงลงสนามไว้ก่อน คิดว่าชนะได้นะครับ ไม่น่ายากเกินไปนะล่าสุดคืนฟอร์มมาแล้วด้วย ผมให้ สองศูนย์ เหมือนกัน
อืมผมว่าเป็นจังหวะที่ดีที่สเปอร์มาเจอทีมระดับพอร์ตสมัธในช่วงนี้ที่กำลังต้องเรียกฟอร์มสองนัดติด
อืม ครับอือฮึ
ผมว่าเป็นจังหวะที่โอเคเลยนะครับ ด้วยชื่อชั้นนักเตะ ต่างๆเนี่ยสเปอร์น่าจะผ่านได้คนที่น่าจับตามองที่สุดฝั่งพอร์ตสมัธผมน่าจะให้เป็นโคบี้บิชอปกองหน้าที่ก็ยิงเยอะสุดในทีมสิบประตู
ครับ
ในซีซั่นนี้นะครับแต่โดยรวมน่าจะเป็นรองท็อตแนมเยอะเลยแหละแล้วท็อตแนมตอนนี้ได้แบรนด์คิวกลับมาคือแม้ว่าจะเป็นสำรองของคูลูเซฟสกี้ก็จริงแต่ช่วงนี้คือฟอร์มกำลังมีความมั่นใจ
อืม
ได้โอกาส
แล้วเพิ่งแอสซิสต์ให้กับแฮร์รี่เคนไปด้วย
อืม
อืม
ให้สเปอร์ชนะไม่ยากครับ สองศูนย์ นะครับน่าจะ clean sheet ออกมานัดนี้
พวกเรามองตรงกันเลยนะสามคนนะ
เอ
รอดูได้เลย
สกอร์
อ
เออ
นะครับโอเคมาคู่ที่สามของเราครับคู่ดึกวันเสาร์เนี่ยจะเป็นทางด้านของ ทีมพรีเมียร์ลีกเจอกันเองเป็นลิเวอร์พูลเจอกับวูฟแฮมตันนะครับก็เตะดึกหน่อยตีสามเหมือนกัน ลิเวอร์พูลครับของเจอร์เก้นคล็อปนัดล่าสุดก็พลาดท่าแพ้เบรนท์ฟอร์ดมาหนึ่งประตูต่อสามสภาพทีมจะยังไม่มีหลุยส์ดิอาซที่พักยาวถึงเดือนมีนาคมนะครับเมโลก็กลับมาเดือนหน้าอาตูเมโลนะครับเดียโกโชต้าเดือนหน้าเหมือนกันแล้วล่าสุดยังเสียเฟอร์คิวฟันไดไปอีกด้วยอาการบาดเจ็บแฮมสตริงก็น่าจะพักไม่ต่ำกว่าประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ นัดนี้น่าจับตามองที่คนนี้ครับนักเตะคนใหม่ก็คือโคดี้กักโป
อืม
ลุ้นประเดิมสนามนัดแรกหลังจากที่วันนี้ที่เรากำลังพูดกันอยู่กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนๆทีมใหม่ได้แล้ว
อืม
ครับ
นะครับผ่านการลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย ส่วนฝั่งของวูฟแฮมตันครับของจูเลโลเปติกีกุนซือหน้าใหม่ก็ต้องพยายามหนีตกชั้นในพรีเมียร์ลีกนะครับผลงานโดยรวมไม่ค่อยดีผลงานสามนัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแต่สื่อหลายๆเจ้าก็ชมว่าทรงบอลดีขึ้นมาหลังจากที่ได้กุนซืออย่างโลเปเตกีเข้ามาคุมทีมสภาพทีมจะไม่มีชิกินโญ่นะครับเปโดรเนโตบูบากาตราโอเร่ซาซาคาเลซิชคาเลซิชนี่ย้ายมายังไม่ได้เล่นเลยนะครับ
เจ็บหนัก
อืม
เจ็บแล้วก็มีตัวพลิ้วอย่างเดนเนียลโพเดนส์ต้องรอเช็คฟิตอีกอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูรายชื่อการคาดการณ์ของ WhoScored สิบเอ็ด ตัวจริงฝั่งลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม โดยความที่เป็นบอลถ้วยเนี่ยเคเลเฮอร์ก็น่าจะยึดตำแหน่งตรงนี้ไป
อืม
ในตำแหน่ง นายด่านนะครับกองหลังฟันไดไม่อยู่ก็อาจจะเป็นเทพโจโกดินคู่กับมาติปนะฮะแบ็กซ้ายโรเบอร์สันขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนผสมกันไปตรงกลาง อาจจะเป็นเกต้าแต่ว่าจริงๆเกต้าไม่มีภาพซ้อมใน session ล่าสุดอาจจะไม่ไม่ฟิตก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นคนอื่นแต่ก็จะมีเตียโก้อาคันตาร่าแล้วก็เอเลียตขนาบข้างส่วนแนวรุกครับใน WhoScored ให้กักโปเป็น
กองหน้า
กองหน้าเลยนะ
มาเลยเหรอ
กองหน้าตัวจริงเลยนะครับแล้วก็ขนาบข้างโดยแชมเบอร์เลนและก็คาร์บอโย ก็จะเป็นชุดผสมในแบบที่ต้องผสมแหละเพราะว่าตัวหลักหายกันไปหลายคน
อืม
ส่วนวูฟนะครับน่าจับตามองไปที่มาทิอุส นูเนสกองกลางที่ค่อนข้างฟอร์มดีนะครับแล้วก็ฮวังฮีชานตัวจี๊ดรวมไปถึงคุณย่า ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามา ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ
อืม เอาก่อนเลย
อืม ผมเพิ่งเจอวูฟมาเหมือนกัน ในบอลลีกนะครับแต่ก็ยังชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ถือว่าหืดแหละในการเจอวูฟในรูปแบบใหม่ที่เป็นโลเปเตกีด้วย
อืม
นะครับมีความเป็นบอลสเปนมากขึ้นเล่นคลองบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมว่ามาทิอุส นูเนสถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมจะไม่ดีนะทีมแต่เขาว่าฟอร์มดีเขาเล่นค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ
ครับ
ลิเวอร์พูล ก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกันทีมนี้ แล้วเป็นการเจอกันในทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองด้วยนะครับ ให้เป็นเกมที่หืดมากๆแล้วกันของฝั่งลิเวอร์พูลแต่ว่าเล่นในบ้านเนี่ย น่าสนใจให้เป็น หนึ่งศูนย์ ก็พอ
อืม
ลิเวอร์พูลเฉือนชนะ ได้
ครับ ส่วนในมุมผมนะครับ โปรแกรมของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็จะคล้ายๆคู่ที่แล้วคือน่าจะใส่เต็มนัดนี้
อืม
ผมว่าจัดจริงๆ น่าจะจัดเต็มกว่าที่ WhoScored คาดการณ์มา เพราะจบนัดนี้เนี่ยเตะอีกทีวันที่ สิบสี่
อืม
ครับ
นะครับเกมลีกก็คือไปเยือนไบรตัน
นานนะ อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ ผมว่าน่าจะตัวจริงเยอะล่ะ พวกโมซาร่าพวกนี้ผมว่าลงนะครับ แต่เจอกับวูฟแฮมตันมันยังเดาทางยาก เพราะว่าผลงานของจูเลนเลเปเตกีเขาเพิ่งมาคุมหลังบอลโลกเองใช่ไหมยังยังยังวิเคราะห์ค่อนข้างยากว่ามาทรงไหน
ใช่
แต่เหมือนที่บอกสื่อเขาชมกันนะว่าดีขึ้นนะ คือตารางคะแนนอาจจะอยู่ในโซนตกชั้น แต่ว่าก็ดีขึ้นเหมือนกัน เอ่อ นัดนี้ผมว่า ผมมองคล้ายๆคู่กัน คิดว่าลิเวอร์พูลชนะได้ แต่หืดจับ มันมันอยู่ในช่วงที่นัดล่าสุดเพิ่งแพ้มาความมั่นใจหายไปนะครับ
ครับ
เริ่มโดนกระแสวิจารณ์ต่างๆเข้ามา แต่มองว่าเล่นในแอนฟิลด์น่าจะเบียดได้ ผมว่า น่าจะยิงกันเยอะ
อืม
อืม
คู่นี้ผมให้ ลิเวอร์พูลเฉือน สามสอง
อืม
โอ้โห
โคดี้กักโป
เฮ้ยมาแล้ว
สักหน่อย
ยิง
เหรอ
ประเดิม
นัดแรกลงปุ๊บยิงปั๊บอ่ะ
ได้
เออ เอาให้ลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง แล้วกันนะครับคือคิดว่าช่วงหลังๆแนวรับไม่ค่อยดีอาจจะ เสียสักลูกหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะผ่านได้นะคือซื้อซื้อเรื่องของการเล่นแอนฟิลด์
นูนเยสเอาเลยไหมนัดนี้ต้องมีประตูไหม จะได้ลงไหมเนี่ย
อย่างที่ผมบอกบอกว่ากักโปยิงได้ก่อน เออครับ
หมายถึงนัดนี้นะเออ
นัดนี้นัดนี้
เออ
นัดนี้นัดนี้อ่ะ
โอเค
ไปดูบิ๊กแมตช์ครับ วันอาทิตย์นะฮะ แมนซิตี้เจอกับเชลซีเตะห้าทุ่มครึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการรีแมตช์อีกครั้งหลังจากที่เมื่อคืนเพิ่งเตะพรีเมียร์ลีกกันมา เป็นซิตี้บุกไปชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ นัดนี้เจ้าถิ่นแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ สภาพทีมก็จะขาดแค่รูเบนดีอาร์สที่ยังเจ็บแฮมสตริงอยู่ แต่คนอื่นอย่างไอเมริกลาบ็อกเนี่ยเช็คฟิตนะฮะแล้วก็ฮูเลียนอัลวาเรสเนี่ยก็มีโอกาสลงตัวจริงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเกมที่เจอกับเชลซีมีชื่อบนมานั่งสำรองแล้วนะครับ
ครับ
ด้านเชลซีของกุนซือกรัมพอตเตอร์นะครับผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องล่าสุดนะฮะอยู่อันดับ สิบ ของตารางคะแนน สภาพทีมนักเตะเจ็บ สิบ คนเลยครับ กองเต้ โฟฟาน่า ริสเจม โบรยา เมนดี้ ลอฟตัสชิก ชิลเวล นัดล่าสุดเสียเมสันเมาส์ สเตอร์ลิง แล้วก็คริสเตียนพูลิซิกไปอีกนะครับ รวมแล้ว
อืม
สิบ คน
โอ้โห
คู่นี้ WhoScored ยังไม่ได้ทำรายชื่อที่คาดมา ก็เลยรังสรรค์ขึ้นมาเองก่อน
จัดไป
นะครับไปดูฝั่งแมนซิตี้ ซิตี้เนี่ยประตูน่าจะเป็นออเตกานะครับ ส่วนแบ็กโฟเนี่ยคู่เซนเตอร์เป็นอาคานจีกับนาธานอาเก้แล้วก็แบ็กซ้ายอาจจะให้โอกาสเจ้าหนูเซคิโอโกเมสหน่อย
ครับ
อืม
นะครับแบ็กขวาเนี่ยเอาว่ากันตามตรงนะครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะเป็นริโก้ลูอิส แต่
อืม
อืม
ว่าไอ้เว็บไซต์เนี้ยมัน search ชื่อน้องคนนี้ไม่เจอ
อืม
อ๋อ
ผมเลยใส่เป็นคลายวอลเกอร์มาก่อน
โอเคแทนไปก่อน
นะครับแดนกลางเนี่ยคาวินฟิลิปอาจจะได้ลงนะครับแล้วก็มีเควินเดอบรอยอาจจะต้องเน้นสักตัวหนึ่งอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นโฟเดนก็ได้เป็นกุนโดกันก็ได้ ส่วนตัวรุกเนี่ยอาจจะใช้เป็นฮูเลียนอัลวาเรส ริยัตมาเรส แล้วก็แจ็คกิลิช ซึ่ง
อืม
มาเรสกับกิลิชเนี่ยลงมาเป็นตัวสำรองในเกมที่บุกชนะเชลซี แล้วก็คนหนึ่งส่งคนหนึ่งยิงด้วย
โอเค
อืม
นัดนี้อาจจะได้ออกสตาร์ทบ้างนะครับ ส่วนเชลซีนะครับเดาแผนค่อนข้างยากนะครับ ช่วงก่อนบอลโลกเล่นหลัง สาม กลับมาหลังบอลโลกเล่น สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง นัดเมื่อคืนเล่น สี่ สี่ สอง อีกนะครับ ก็เลยคาดการณ์แบบนี้ก่อนแล้วกันประตูเป็นเกป้านะครับแบ็กโฟเนี่ยเป็นลูอิสฮอลยืนแบ็กซ้ายดาวรุ่งนะ
อืม
แบ็กขวาอัสปิลิกวยต้าคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นคูลิบารีกับชาโลบา ไม่รู้ว่าจะพักเตียโกซิวาบ้างหรือเปล่าเพราะว่า สามแปด แล้วนะครับ
อืม
แดนกลางเนี่ยอาจจะเป็นจอร์จินโยกับเดนิสซากาเรีย หรือไม่ก็เป็นโควาซิตสอดแทรกคนใดคนหนึ่ง ส่วนริมเส้นสองฝั่งเนี่ยปีกขวาน่าจะเป็นฮาคิมซีเยกครับ แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยด้วยการที่สเตอร์ลิงเจ็บพูลิซิกเจ็บ อาจจะให้ดาวรุ่งอย่างคานี่ชุกูเมกาลงไปเล่น แต่จริงๆ คนนี้เป็นกองกลางนะ
ครับ
แล้วก็คู่กองหน้าจะเป็นโอบาเมยองกับไคฮาเวสนะฮะ
อืม
ว่าไงปีเตอร์บอส
เออผมว่าผมว่าเซซิตี้เหมือนเดิม
อืม
นะครับ เพราะว่าหลังๆ คือเจอซิตี้มาเริ่มแพ้รัวๆแล้ว ผลล่าสุดที่เชลซีชนะซิตี้ได้ก็ย้อนกลับไปนัดชิง ยู ซี แอล หลังจากนั้นโดนซิตี้เขาจัดหนักจัดเต็มตลอด แล้วก็รูปเกมสู้ไม่ค่อยได้
อืม
เกมที่เจอกันล่าสุดในลีกเนี่ยเชลซีดีแค่ครึ่งแรกครึ่งเดียว แต่ครึ่งหลังเป็นซิตี้ที่ดีกว่า เขาก็สมควรชนะ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ผมมองว่านัดล่าสุดแพ้ลูกเดียวเนี่ยก็เล่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย มันได้แรงเชียร์จากแฟนบอล แต่ว่านัดนี้มันไม่ได้เล่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วเนี่ยมันไปเล่นเป็นเกมเยือน ถ้าจะถามหาถึงสักนัดที่มันมีโอกาสจะเบรกซิตี้ได้บ้างผมมองถึงนัดเมื่อวานเนี่ยแหละนะแต่ในเมื่อมันทำไม่ได้ก็ก็ต้องผ่านพ้นไป
อ่าฮะ
นัดนี้ไปเล่นที่เอติฮัดผมว่าไม่น่ารอด ผมว่าน่าจะเป็นซิตี้เอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ครับ
ให้เป็นซิตี้ชนะ สองศูนย์
อืมเออ คือมันเป็นการเล่นในบ้านเนาะ
อืม
ซิตี้คือในบ้านเนี่ยผมว่าเออนัดก่อนเนี่ยกับกับทางฝั่งที่ไปเล่นที่แซมฟอร์ดบริดจ์แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแผนของเป๊ปด้วย
อืม
นะผมว่าเขาเขามีการทดลองอะไรบางอย่างแต่นัดนี้จะกลับเข้าสู่ปกติแล้ว
ครับ อืม
นะจะต้องเป็นแผนที่เล่นปีกสองข้าง สี่ สาม สาม นะมิดฟิลด์ตัวทำเกมตามเดิมแล้วเชลซีจะเจองานหนักกว่าเดิม
อืม
อืม
นะผมว่าเป็นที่แผนของเป๊ปด้วยนะที่มันทำให้นัดก่อนเชลซีแบบยัน
ใช่
ศูนย์ ศูนย์ ได้ในครึ่งแรกคือไม่ได้บอกว่าเชลซีไม่มีโอกาสชนะในในนัดนี้นะคือฟุตบอลทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าให้วัดกันที่ความมั่นใจวัดกันที่เรื่องของฟอร์มเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าซิตี้ดีกว่านะครับเออเป็นซิตี้เอาสกอร์เดิมแล้วกัน หนึ่งศูนย์
อืม
นะซิตี้ หนึ่งศูนย์
เอ่อผมมองคล้ายปีเตอร์โบ๊ทคือผมว่าน่าจะมันต้องขาดกว่านัดแรกอะด้วยด้วยปัจจัยต่างๆเชลซีเจ็บเพิ่มขึ้น
สิบคน
แล้วย้ายมาเล่นที่สนามรังเหย้าของแมนซิตี้นะครับคือเจ็บสิบคนเนี่ยมันทำให้ทีมเล่นได้ไม่เหมือนปกติอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับแล้วซิตี้เขาก็เริ่มได้นักเตะหลายๆคนกลับมานะอย่างเช่นพวกเควินฟิลิปส์เนี่ยกลับมาแล้วสำรองก็ยังทำผลงานได้ดีอย่างกรีลิชแล้วก็มาเรสนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นด้วยด้วยปัจจัยต่างๆมันควรจะทำให้ซิตี้เนี่ยสามารถชนะได้ไม่หืดเท่ากับนัดแรกแล้วก็เป๊ปก็คงอาจจะไม่ได้ลองทีมแบบอินดี้เหมือนนัดนั้นแล้วอ่ะเออ
ครับ อินดี้อินดี้อินดี้ อินดี้
ก็เลยให้เป็น สองศูนย์ เหมือนกันนะครับน่าจะชนะได้
อืม
อ่ามาปิดท้ายกันหน่อยครับ
ครับ
จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะเวลานี้นะก็จะบุกไปเยือนออกฟอร์ดนี่ในเวลาตีสามนะครับ
ครับ
อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าครับนัดล่าสุดนี่ก็เสมอกับนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ นะแต่ก็เป็นจริงๆเป็นผลเสมอที่เข้าใจได้นะเพราะนิวคาสเซิลก็ฟอร์มดีจริงๆนะครับแต่ว่ายังนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะช่องว่างห้าแต้มสภาพทีมครับไม่มีกาเบรียลเชซุสนะที่พักยาวครับจนถึงปลายเดือนหน้าแล้วก็มีลิสเนลสันครับบาดเจ็บอยู่ส่วนในรายของเอมิลสมิธโรก็อยู่ในช่วงเรียกความฟิตนะต้องรอดูว่าจะได้รับโอกาสหรือเปล่านะเพราะว่ารู้สึกเรียกความฟิตมานานมากแล้ว
อืม ใช่
นานมากนานมาก
อืมอืม
นะครับออกฟอร์ดครับกุนซือคาร์ลโรบินสันนี่คือนี้เคยเป็นนักเตะปะตอนอยู่
ไม่หรอกชื่อเขาชื่อเขา
ตอนอยู่ลีกวันครับอยู่อันดับสิบสี่
เออชื่อเขาโหลนิดนึง
นะผลงานไม่ดีครับสามนัดหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สองนะมาดูฝั่งอาร์เซนอลครับอย่างที่บอกนะว่า WhoScored เขายังไม่จัดนะครับก็คาดการณ์กันมา
ว่าไป
นะก็เป็นชุด rotation นะครับเทอร์เนอร์ครับผู้รักษาประตูมือสองเฝ้าเสาครับแนวรับนะมีเทียนี่ซาลิบาโฮลดิ้งโทมิยาสุครับตรงกลางเนี่ยเอลเนนี่โลกองก้าแล้วก็วิเอราครับแนวรุกก็มีมากินยอสมาติเนลี่เอ็นเคเทีย
ครับ
เอ็ม เอ็ม เอ็น นี่
เออ เอ็น เค จี ก็ยิงบ่อยนะครับช่วงหลังเนี่ย
แต่เอาจริงๆว่าไม่ได้นะชุด rotation อาร์เซนอลผมว่าตอนนี้พอมันดีอ่ะมันดีขึ้นทั้งทีม
ใช่ ความมั่นใจมันมาทั้งทีม
ใช่นะแล้วคือพอการฝึกซ้อมมันเข้มข้นขึ้นทีมตัวจริงมันมันเล่นดีเนี่ยผมว่าตัวสำรองมันยิ่งต้องพยายามแบบถีบตัวเองอะนะคือมันจะอยู่นิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่ได้โอกาสเล่นในเกมนี้อาจจะต้องทำให้ดีที่สุด
ใช่
ก็โอ้โหทีมมันค่อนข้างห่างเนาะออกฟอร์ดผมให้ สามศูนย์ เลย
อืม
สบายสบาย
ส่วนผมเอ่อไอ้คู่ที่มันผ่านมาเนี่ยพวกทีมที่ไม่มีเตะลีกคัพเนี่ยผมจะให้น้ำหนักว่าจัดตัวจริงเยอะ
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าของอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆก็ไม่มีเตะลีกคัพนะแต่ผมว่านัดนี้น่าจะ rotation เพราะว่าอะไรสองนัดจากนี้อาร์เซนอลโปรแกรมหนักนะครับเดี๋ยว สุดสัปดาห์หน้าจะต้องไปเยือนสเปอร์เป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แล้วก็สัปดาห์ถัดไปเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
เจอทีมใหญ่สองนัดติดผมว่ามันน่าจะต้องเริ่มจากการพักแรงนัดนี้แหละแล้วไปใส่เต็มสองนัดข้างหน้านะครับผมว่าอาร์เซนอลชนะได้แต่อาจจะไม่ได้ขาดด้วยการที่
ครับ
rotation เยอะหน่อยนะครับผมว่า สองศูนย์ ผ่านเข้ารอบไป
ครับ เหมือนกันแหละ เพราะว่าทีมมันห่างชั้น แล้วออกซฟอร์ดก็ไม่ได้ห่างธรรมดา คือเป็นระดับกลางๆค่อนท้ายของลีกของตัวเองด้วย
ลีกวัน
ลีกวันด้วยนะครับ ไม่มีเหตุผลจะมองว่าอาร์เซนอลจะถึงขั้นแพ้นะ แต่การบุกไปเยือนเนี่ย โอเค มันอาจจะมีเรื่องของความคุ้นชินของสนาม
อืม
ที่ที่ต่างกัน เพราะว่าคงไม่ได้เจอกันบ่อยๆอ่ะ สนามแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ให้เป็นอาร์เซนอลบุกไปชนะ แต่อาจจะชนะไม่เยอะ ผมให้ หนึ่งศูนย์แต่ว่า
อืม
clean sheet นะครับอืม
โอเคครับผมนี่คือ เอฟ เอ ครับนะสุดสัปดาห์นี้
ไม่น่ามีพลิก
ถ้า ถ้าไม่มีอะไร สุดวิสัยทีมใหญ่น่าจะเข้ารอบหมด
ควรจะเป็นอย่างนั้น
ส่วนไอ้คู่ซิตี้กับเชลซีมันชนกันเองมันก็ต้องมีทีมนึงตกอยู่แล้วเอ
<laughs> ใช่
ใช่
อแต่โดยรวมวันนี้เราฟันธงไปในทางเดียวกันนะ
ครับผมอ่ะ
ครับ
อืม
ติดตามได้นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรอบนึงนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันเค-Bank
ครับ
จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Siamsport เหมือนเดิมครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ